สวัสดีวันศุกร์ที่เก้านะคะ วันนี้นิดมาชี้แจงเรื่องอทำสีผมค่ะ เพราะว่าเมื่อวานมีคนข้องใจเยอะเลยว่า มีอะไรบ้างที่กับการทำสีผมมีสีอะไรมีเบอร์อะไรนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ลงตอนผมตอนเราสระผมค่ะ อันนี้สรุปแล้วเปิด นะคะ ลงตัวนี้ก่อนเคลือบเส้นผมนะคะ เคลือบเส้นผมอ่าก่อนทำเคมีค่ะ พอสระอ่านี่จะสระด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ น้ำยาล้างจานให้คือผมมันนะคะ ถ้าผมมันแล้วจะสระน้ำยาล้างจานแล้ว มันไม่ต้องกัด อ่านี่คิดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าผมนิดมันงอกเนาะก็ไม่รู้ว่าของคุณจะต้องสระด้วยน้ำยาล้างจานหรือเปล่านะคะ ของนิดสระน้ำยาล้างจานเสร็จเรียบร้อย พอผมมาแล้วนี่จะลงตัวนี้นะคะ ลงตัวนี้เลยนะคะ อ่าทั่วทั่วหนังศีรษะเลยค่ะทั่วนะคะ สีเทา สีเทาสว่างปานกลางค่ะแปดหนึ่งหนึ่งนะคะ เนาะเพราะว่ามีคนถามมาเยอะแล้วนี่ตอบ นี่จะตอบเป็นรายตัวน่ะไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ ศูนย์หนึ่งหนึ่งแม่สีเทาค่ะสองตัวนี้เท่าๆกันนะคะสองตัวนี้เท่าๆกันค่ะนะคะ ทำเคมีไว้สี่สิบนาทีนะคะทำเคมีตัวนี้ไว้สี่สิบนาที แล้วสระด้วยแชมพูม่วง นะคะสระด้วยแชมพูม่วงสระสักประมาณสองครั้งค่ะนะคะอ่าถ้าคุณไม่มี เครื่องอบไอน้ำนะคะ หรือว่าไม่มีอะไรที่จะอบไอน้ำอ่าตัวนี้พอพอสระด้วยแชมพูม่วงสองครั้งแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้สองตัวนี้นะคะ อ่าหมักผมไว้นะคะหมักผมไว้ถ้ามีเครื่องอบไอน้ำ ก็อบนะคะ ถ้าไม่มีใช้หม้อหุงข้าวก็ได้ค่ะ ตั้งน้ำแล้วก็ทำเป็นถุงอะค่ะถุงสวมหัว เพื่อให้มันโดนไอเส้นผมทั่วไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีสมมุติว่าคุณไม่มีเครื่องอบไอน้ำอ่าตัวอะไรก็แล้วแต่ให้คุณใช้ ผ้าขนหนูผืนเล็กๆเท่านี้ค่ะ ชุบน้ำอุ่นนะคะ ชุบน้ำอุ่นแล้วก็โพก ไปที่หนังศีรษะชุบน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะแล้วก็บีบให้หมาดๆแล้วโพกหัวไว้ นะคะ เนี่ยโพกอย่างเงี้ยแล้วเอาไดร์เป่าค่ะ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง อย่างน้อยๆไอตัวดีท็อกเคมีอ่ะจะทำให้คุณผมไม่เสียนะคะ ผมคุณจะได้สลวยค่ะนี่นี่นี่ทำอ่าเดือนสองเดือนทำทีนิดก็ผมไม่เสียอ่าไม่ใช่ว่าการตัดผมสั้นหรือไม่สั้นนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เคลือบเส้นผม ปัญหามีแน่นะคะ ให้ใช้สองตัวนี้ อ่าหมักสักประมาณถ้าอบไอ้น้ำนะสิบห้านาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงได้ยิ่งดีนะคะเพราะการทำผมเสียเพื่อให้ผมมันมีชีวิตชีวาเห็นไหมคะไม่ไม่แข็งกระด้างนะคะ ประมาณนี้ค่ะนะคะอ่านี่ย้ำอีกทีนะคะคนดีเพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะเลย ตัวนี้นะคะเคลือบและหลังจากสระผมด้วยน้ำยาล้างจานนะคะแล้วเช็ดให้หมาดนะคะเกือบแห้งแล้วก็เคลือบตัวนี้นะคะเคลือบตัวนี้ทั่วทุกเส้นผมเลยนะคะพยายามเคลือบไปหวีไปให้มันทั่วทุกเส้นนะคะเคลือบตัวนี้ แล้วสีที่ใช้ก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับแปดหนึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะสีบอล เทาประกาย อ่าเนี่ยสีบอลเทาสว่างปานกลางนะคะแล้วก็แม่สีเทาผสมอย่างละครึ่งครึ่งค่ะนะคะ พอคุณ ทำเคมีถึงสี่สิบนาทีนะคะให้ใช้แชมพูม่วงยี่ห้ออะไรก็ได้เป็นแชมพูม่วงนะคะสระสองครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้คุณหมักผมด้วยตัวนี้นะคะ